เหรียญหลวงพ่อคูณยโสธโรนะครับ เทียบกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเป็นขนาดเล็กนะครับ นี่ฮะ เขียนไว้นะครับ คูณทรัพย์แสนล้านนะครับ รุ่นนี้ คงจะมีอายุนานมากนะครับ ได้มานานมากๆนะครับเก็บไว้นานมากๆตั้งแต่ หลวงพ่อยัง ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ ทักทายกันนะครับหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธครับ สนใจทักทายกันครับ กล้องอาจจะไม่ นะคูณทรัพย์แสนล้าน เสา โอเคครับ